สรุปข่าวเที่ยงคืนแมนยูประจำวันที่ 22 กรกฎาคม โดยโค้ชเจฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงคืนนี้ขอเสนอ อีทีเอช ฝากไว้ให้แม็คไกวร์ติดอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน โดยแฮร์รี่แม็คไกวร์กัปตันแมนยูรับฟังคำเทศนาดีๆจากทางผู้จัดการทีมเอริค เทน ฮากถึงวิธีสยบเสียงโห่ของเหล่าเรดอาร์มี่บนแผ่นดินดาวอันเดอร์มีทางเดียวก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในครั้งนี้ โดยแฮร์รี่แม็คไกวร์โดนแฟนบอลปีศาจแดงยี้นะฮะจากผลงานขี้เรเมื่อซีซั่นก่อนแปลงสภาพจากตัวความหวังสู่บ่อน้ำมันแถมระหว่างทัวร์ปรีซันที่ออสเตรียมีช็อตพลาดเข้าตามแมตช์ดวลเมลเบิร์นวิกตอรี่ต่อให้ยกระดับขึ้นมาเกมปราบคริสตัลพาเลซดีแค่ไหนแต่โดยรวมแล้วยังไม่สามารถจะเอาชนะใจเหล่าสาวกได้ในครั้งนี้ดังนั้นกุนซือมาดนักบวชอย่างทาง อีทีเอช คงจะไม่มีคำแนะนำไหนช่วยได้ดีไปกว่าคุณต้องช่วยตัวเองนะสร้างผลงานอุดปากพวกเขา และก็พวกชอบแซะในครั้งนี้ให้จงได้ซะ เราได้ยินที่หมอนั่นโดนโหนะแต่ผมจะบอกอย่างนี้หากคุณสร้างผลงานที่ดีออกมามันก็จะหายไปเองบอสไว้ให้2ปีอะไรนี้ก็ได้กล่าวต่อส่วนตัวแล้วผมคิดว่าทีมรวมถึงแฮร์รี่แม็คไกวร์ทำผลงานน่าประทับใจโดยวิธีการที่แสดงออกมาผมเนี่ยไม่คิดนะว่าไม่ใช่วิธีการที่ต้องไปหาว่าเป็นเพราะอะไรเพื่อทำความเข้าใจกับมันแต่มันคือเรานั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลงานของทีมและก็ตัวแม็คไกวร์เองที่แสดงออกมานั่นคือเหตุผลที่เราซ้อมหนักคือสิ่งเดียวที่เน้นเคี่ยวเข็นในครั้งนี้ เรื่องเดียวในหัวของเราคือตั้งใจเล่นบอลให้ยอดเยี่ยมมันก็มีอุปสรรคตลอดทางอยู่แล้วและไม่ยอมอ่อนข้อให้กับใคร วิธีสยบก็คือประการแรกปรัชญาทีมต้องชัดเจน เราต้องเล่นฟุตบอลที่น่าเกรงขามฟุตบอลเกมรุกก็ทราบกันอยู่ว่าคู่แข่งวันเสาร์นี้หินแค่ไหนนับเป็นบททดสอบชั้นดีก็เป็นวาสนาของชาวเพิร์ลที่ได้มาชมเกมในสนามในครั้งนี้ ฟังเทศจากในหลวงพ่อเทนฮากเสร็จแล้วแม็คไกวร์ก็มีการบ้านนะฮะกองโตต้องสะสางเพราะนอกจากกู้ศักดิ์ศรีของตนเองแล้วยังต้องชิงตำแหน่งกับทีมเมทเจ๋งๆในปัจจุบันนี้ไหนจะจ่อมีลิซันโดมาร์ติเนสจ้องจะแย่งตัวจริงจากเขาในครั้งนี้ให้จงได้นะผมเป็นว่างานนี้ดูแล้วแฮร์รี่แม็คไกวร์นะผมอัตหิอัตโนนาโถเลยท่องไว้นั่นหนู เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ โดบรอคูเมเนสกำหนดเข็มทิศชีวิต 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ นะผมเมื่อทางเปโดซูปูเวดาผู้สื่อข่าวอาวุโสสายโปรตุเกสแห่งสกายสปอร์ตอ้างว่าอนาคตของคริสเตียโน โรนัลโดสตาร์ของแมนยูจะมีเป้าหมายมากยิ่งขึ้นในวันเสาร์นี้เมื่อมีนัดหารือกับทางเอเจนต์จอชเมนเดสเพื่อกำหนดเข็มทิศของตนเอง ซึ่งดาวเตะวัย37ปีรายนี้ส่งสัญญาณไปเล่นไม่เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปแม้จะเหลือสัญญาอีก1ปีเพราะอยากจะเตะรายการแชมเปี้ยนลีกรวมถึงคืนความสุขให้กับครอบครัวซึ่งอุตส่าห์ตามฟ้าหาฝนหาแปดหาแดดนะฮะยังเมืองแมนเชสเตอร์จนตัวซีดในครั้งนี้ โดยผู้สื่อข่าวท้องถิ่นเปิดเผยว่าเวลานี้เจ้าของบอลลงดอร์5สมัยคงยังฟิตหุ่นปั้นกล้ามอยู่ที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกส โดยเขาได้บอกว่าเขายังคงอยู่ที่กรุงลิสบอนนะหมอนั่นไม่ต้องหลบซ่อนตัวที่ไหนในยุโรปคงอยู่ลิสบอนแล้วและก็ไม่คิดจะเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันเพื่อหลบเลี่ยงนักข่าวหรือคนที่อยากเจอตัวเขาในครั้งนี้ หมอนั่นคงจะถูกเห็นโผล่มาตรงระเบียงและก็อพาร์ตเมนต์บ้างเป็นบางครั้งคงโพสต์รูประหว่างออกกำลังกายหรือฝึกซ้อมเขาคงต้องรอว่าจอร์จเมนเดสจะแจ้งว่าต้องทำอย่างไรเราไม่ทราบเลยเกี่ยวกับเรื่องจะเดินทางเข้าแมนเชสเตอร์หรือไม่และต่อให้บินไปจริงๆนั้นก็ไม่ได้มีความหมายว่าคงจะเล่นกับทางแมนยูต่อไปในครั้งนี้ โดยวันต่อไปคือวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้น่าจะสำคัญมากเลยนะสำหรับเขาเพราะผมคงไม่สามารถเห็นเขาไม่ลงซ้อมกับต้นสังกัดก่อนที่จะเปิดซีซั่นใหม่ต่อไปได้อีกเข็มทิศชีวิตอาจจะชี้นะว่าโรนัลโดนั้นต้องอยู่กับทางแมนยูต่อไปจนสิ้นสุดฤดูกาล 2022 เมื่อเราทีมใหญ่ต่างก็ตีกันเชียงไม่อยากจะเอาเขาเนี่ยมาร่วมงานเพราะกลัวเสียบรรยากาศทีมเวิร์คให้กับพลังดาราในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันผมว่าตีไป 48 ชั่วโมงก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรบทสรุปของเจตโต้ครั้งนี้ เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับ ยังไม่พอหรอกนะแมนยูเดินหน้าเซ็นฟรีแข้งดอร์ทมุนด์ โดยแมนยูยังไม่หยุดในการเสริมทัพง่ายๆแม้ว่าล่าสุดนั้นเพิ่งจะได้ตัวลิซันโดมาร์ติเนสมาร่วมทัพก็ตามทีโดยการรายงานระบุนะว่าทีมปีศาจแดงนั้นแอบไปด้อมๆมองๆดานอักเซลซากาดูกองหลังของดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้จากการรายงานของทีมทอล์ก สำหรับทางดานอักเซลซากาดูถือว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่เนื้อหอมที่สุดในตอนนี้เพราะว่าสัญญาของเขากับทางดอร์ทมุนด์นั้นกำลังจะหมดลงและก็มีหลายทีมอยากจะได้ตัวเขาไปช่วยงานยังบ้านผลบอลจนล่าสุดเนี่ยเป็นแมนยูที่เข้าไปแจมในดีลนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยสาเหตุที่แมนยูอยากได้กองหลังมาช่วยเล่นบอลในวันนี้เพื่อมาเพิ่มเป็นเพราะว่ากำลังวางแผนจะปล่อยเซนเตอร์ออกจากทีมหลายรายด้วยกันทั้งเอริกบายี่ฟิลโชนและก็อักเซลโตเซเบ้ทำให้อยากได้ตัวแนวรับรายนี้เข้ามาเพิ่มเติมและยิ่งเด่นดีลของซากาดูเป็นการเซ็นฟรีแบบไม่เสียเงินซะด้วยในครั้งนี้ ทั้งนี้นอกจากแมนยูแล้วยังมีอินเตอร์มิลานเปเชและก็มักเซเป็นต้นที่อยากได้ตัวดานอักเซลซากาดูไปช่วยลุยโปรแกรมบอลในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เช็คการบ้านเอริกเทนฮากกันหน่อยอะไรบ้างที่แมนยูต้องปรับและต้องแก้ไขในครั้งนี้ โดยท่ามกลางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีของทางปีศาจแดงมันยังเร็วเกินไปที่ตัดสินใจเอริกเทนฮากเพราะอย่าลืมนะว่าตอนที่ทางรัฐบังนิกเข้ามาใหม่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่คล้ายกันแบบนี้มาแล้วในช่วงแรกที่รังนิกเข้ามาขัดตาทัพเซตระบบให้แมนยูพวกเขาก็มีปัญหามากมายนอกจากตลาดซื้อขายที่ทางเทนฮากต้องแก้ไขไปทีละเปาะโดยเกมแรกที่ทางปีศาจแดงถล่มหงแดงที่พระราชมังเทนฮากก็ยอมรับนะว่ายังมี2จุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข โดยเขาได้บอกว่าเรานั้นรู้นะว่าเพิ่งจะเริ่มต้น และเรายังมีข้อผิดพลาดในการเล่น pressing ไล่บีบพื้นที่คู่แข่ง รวมถึงยังพลาดโอกาสในการทำประตูไปหลายครั้ง แต่เรานั้นก็สร้างโอกาสได้มากมายเช่นเดียวกัน เราต้องทำงานอย่างหนักกันต่อไป เพื่อกำจัดข้อบกพร่อง แต่แน่นอนนะว่าวันนี้เรามีความสุข มันอาจจะต้องใช้เวลาอีกมากมาย และผมก็เห็นความผิดพลาดหลายอย่างแล้ว แต่ผมก็ได้เห็นสิ่งที่ดีจริงๆ อยู่บ้างนะ โดยเฉพาะเรื่องสปีดความเร็ว และก็ไอเดียการสร้างสรรค์เกมรุกในแดนหน้าที่หลากหลาย สิ่งที่ทางเทนฮากยังคงเป็นกังวลใจก็น่าจะเป็นรูปแบบการเล่นบิวอัพของลูกทีมในแดนหลัง เพราะอย่าลืมนะว่าการที่จะเอาชนะเกม pressing ของคู่แข่งได้นั้นจำเป็นจะต้องมีผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดี เหมือนอย่างที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแอเดอร์สันหรือลิเวอร์พูลมีอลิสันเบเกอร์ แต่สำหรับทาง DKR นั้นอาจจะไม่โดดเด่นในแง่ของการใช้เท้าออกบอล แต่ก็ถือว่าทำได้ไม่เลว ดังนั้นแบบฝึกหัดใหม่ที่นายด่านรายนี้จะต้องเจออย่างแน่นอนก็คือ การออกบอลด้วยเท้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มตัวเลือกให้กับเพื่อนร่วมทีม และเพิ่มความหลากหลายในการเซตบอลขึ้นไปในแดนบน เทนฮากขึ้นชื่อนะว่าเป็นกุนซือที่มีความจริงจัง และเข้มข้นในการฝึกซ้อม การฝึกซ้อมของเทนฮากนั้นเคยได้รับการขนานนามผู้สื่อข่าว ตั้งแต่อยู่ที่อาแจ็กแล้วว่า เขาเนี่ย Mammoth Training Session เน้นการฝึกซ้อมแบบหนักหน่วง ไม่หมดไม่เลิก ทำไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้านอะไรประมาณนั้น โดยมีการรายงานเพิ่มเติมอีกด้วยนะว่า มีนักเตะหลายคนที่อาจจะอาสาซ้อมหลังเวลาปกติด้วย เพื่อสร้างความประทับใจกับโค้ชคนใหม่ ซึ่งหวังว่านักเตะหลายคนจะทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่วันแรกเท่านั้น โดยสิ่งที่ทางกุนซือดัชแมนคลายกังวลไปได้บ้างก็คือฟอร์มของแนวรุกทั้งอองโตนี่มาซิยาน เจดอนซานโช และก็มาคัสแรชฟอร์ด แถมเหล่าบรรดาดาวรุ่งก็ทำผลงานกันได้ดี แบบไม่อายรุ่นพี่ โดยเฉพาะทางซีดานอิกบาน ที่ไร้มนจะทำเอาแฟนๆปีศาจแดงเรียกร้องให้เทนฮากเลิกหวังแฟรงกี้เดยอง และดันลูกหม้อทีมชาติอิรักรายนี้ขึ้นมาแทนได้ไหม การดึงลีซันโดมาร์ติเนสเข้ามาก็ถือเป็นการเพิ่มออปชั่นในการออกบอลให้กับปีศาจแดง เพราะแข้งชาวเจนไตรายนี้เป็นผู้เล่นตามธรรมชาติ และก็ยังเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรับ ทั้งเซนเตอร์แบ็ก มิดฟิลด์ตัวรับ และก็แบ็กทั้งสองฝั่ง ซึ่งผลงานของลีซันโดนั้นถือว่าไม่ธรรมดาจนได้รับฉายาเจ้าพ่อแห่งการผ่านบอลของลีกแดนกังหันลมมาแล้ว โดยนอกจากการออกบอลและการเข้าสกัดที่ดุดันแล้วลีซันโดยังมีลูกตุกติก ลูกปั่นประสาทคู่แข่ง ตอนเล็กตอนน้อย ซึ่งว่าถือเป็นคาแรคเตอร์ของนักเตะจากอเมริกาใต้กันอีกด้วย โดยลักษณะการซ้อมของเอริกเทนฮาก ในช่วงแรกนั้นจะเห็นได้เลยว่าเน้นไปที่การเล่นในพื้นที่แคบๆในรูปแบบ small size หรือภาษาบ้านเราก็ประมาณว่าลิงชิงบอลบ่อยมาก ซึ่งมันก็สร้างความสัมพันธ์การปรับจังหวะบอล ปรับสปีดบอล ในยุคของเทนฮากการป้องกันรูปแบบของเทนฮากถือว่าทำได้ตามมาตรฐาน แต่สิ่งที่เทนฮากต้องรีบปรับจูนอย่างเร่งด่วนก็คือการบิวอัพเซตบอลและการเล่น anti-pressing เพราะการเล่นวิธีนี้หากเจอคู่แข่งที่ไล่ press แล้วแกะออกมาได้เนี่ยก็มีโอกาสถึงหน้าปากประตูคู่แข่งเหมือนกัน แต่หากพลาดก็โดนตัดกลางทาง ก็มีโอกาสที่บอลจะถึงหน้าบ้านของตนเองเช่นเดียวกัน ดังนั้น เทนฮากจะน่าจะเน้นจุดนี้มากที่สุดนะฮะ ซึ่งเมื่อทำได้เข้าที่แล้ว การใส่แท็กติกรายละเอียดปลีกย่อย ทั้งลูกสูตร เตะมุม เซตพีซต่างๆ ก็จะทยอยตามมาใส่กับทางทัพปีศาจแดงในครั้งนี้ โดยเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปของทางแมนยูนั้นมีนัยสำคัญและก็น่าสนใจ เพราะจะต้องเจอกับทางแอสตันวิลล่าที่มีสตีเวนเจอราร์ดคุมทีม โดยจะรับแข่งกันในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ณ ออฟตัสสเตเดียม ประเทศออสเตรเลีย เวลา 16:45 น.ตามเวลาของประเทศไทย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ